เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 19 ธันวาคม วันนี้ครับกับเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรามาเปิดหัวกันที่ข่าวคราวของแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังวัย 31 ปี ที่กำลังได้รับแรงเชียร์จากบรรดาแฟนผี หลังเจ้าตัวเพิ่งจะโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในเกมกับแมนซิตี้ที่ผ่านมาด้วยการเล่นเป็นกองหลังตัวกลางในระบบ 3 เซนเตอร์ ซึ่งเจ้าตัวก็สามารถจัดการกับเออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของทีมเรือใบสีฟ้าซะอยู่หมัดทั้งนี้ครับล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวคนดังก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่า ทีมงานของรูเบน อาโมริมเริ่มแสดงความเชื่อมั่นว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะเล่นได้ดีครับในระบบหลัง 3 ของทีม หลังเจ้าตัวเพิ่งจะเรียกความฟิตเต็มถังลงเล่นครบ 90 นาทีเต็มเป็นครั้งแรกให้กับทีมในรอบกว่า 3 เดือน ส่วนทางด้านความคืบหน้าเรื่องสัญญาของแม็กไกวร์นั้นทางฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับก็เปิดเผยว่าตอนนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์เหลือสัญญาอีกเพียง 6 เดือน แต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีออปชั่นขยายสัญญาอีก 1 ปีครับ ส่วนการต่อสัญญาฉบับใหม่ก็ยังอยู่ในทางเลือกที่เป็นไปได้ของทีมเช่นกัน โดยที่ตอนนี้การพูดคุยยังคงดำเนินการอยู่ ซึ่งก็มีโอกาสจะออกได้ทั้ง 2 หน้าเลยครับ รายงานต่อมาครับไปกันที่เรื่องของอีกหนึ่งแบ็กซ้ายอย่างนูโน่เมนเดสที่แมนยูไนเต็ดของเรา shortlist ไว้ในการเสริมทีมแล้วโดยที่อัปเดตล่าสุดนะครับทางฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กนักข่าวของสกายเยอรมันก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจอย่างมากครับในตัวของนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายวัย 22 ปีของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งทีมดังของฝรั่งเศสนั้นก็ทราบดีและกำลังหาทางขัดขวางโดยต้องการจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะแต่เรื่องนี้น่าจะยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับโดยที่สัญญาฉบับปัจจุบันของเมนเดสกับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเหลืออีก 2 ปีด้วยกันทางนี้สำหรับโอกาสที่แมนยูไนเต็ดของเราจะคว้าตัวนูโน่เมนเดสมาร่วมทีมนะครับถือว่ามีโอกาสไม่น้อยเนื่องจากว่าตัวเขาและก็รูเบนอาโมริมมีเอเย่นคนเดียวกันก็คือฮอเก้เมนเดสอย่างไรก็ตามครับกับเรื่องนี้ทางฟลอเรียนเพลเทนเบิร์กก็ยังเผยข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงตั้งเป้าที่จะเจรจากับอัลฟองโซเดวิสแบ็กซ้ายที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกให้ได้เป็นเป้าหมายแรกเสียก่อนครับแต่หากว่าสุดท้ายตั้งแต่เลือกจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเสือใต้ออกไปแมนยูไนเต็ดของเราเนี่ยก็จะหันไปมองตัวเลือกอื่นๆซึ่งนูโน่เมนเดสของปารีสแซงต์แชร์กแมงคือหนึ่งใน shortlist ของทีมนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวก่อนเกมคาราบาวครับรอบ8ทีมสุดท้ายกับทีมไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ในคืนนี้กันสักหน่อยนะครับภายหลังรูเบนอาโมริมได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่าเมสันเมาส์ซึ่งเจ็บตั้งแต่ต้นเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้อยู่ในทีมเจอกับสเปอร์คืนนี้อย่างแน่นอนเลยครับเนื่องจากว่ายังคงมีอาการบาดเจ็บส่วนอีกรายก็คือนุซามัสราอุยที่ยังคงต้องลุ้นว่าจะสามารถเล่นได้หรือไม่อย่างไรก็ตามนะครับข่าวดีก็คือนักเตะที่เหลือของทีมเนี่ยพร้อมจะลงสนามช่วยทีมกันอย่างครบครันนั่นเองครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัส แรชฟอร์ดกันนะครับ หลังมีประเด็นโดน drop ไปในเกมกับแมนซิตี้แถมการซ้อมวันแรกของสัปดาห์ก็ดันมาลาป่วย แถมยังมีบทสัมภาษณ์ล่าสุดที่ออกมาว่าเขาพร้อมจะอำลาแมนยูไนเต็ดเพื่อไปหาความท้าทายใหม่กับสโมสรอื่น ทั้งนี้ครับก่อนเกมกับสเปอร์ในศึกคาราบาวครับคืนนี้ ระหว่างแถลงการก่อนเกมนั้นรูเบนอาโมริมก็ไม่พลาดที่จะโดนบรรดานักข่าวรุมถึงใส่กับคำถามเกี่ยวกับแรชฟอร์ดซึ่งตัวของอาโมริมนะครับก็ได้ออกมาหยุดกระแสข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับกองหน้าลูกหม้อรายนี้ พร้อมกับยืนยันว่าจะยังให้โอกาสกลับมาลงสนามในทีมอย่างแน่นอน โดยรูเบนอาโมริมนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่า ผมคิดว่าบางทีเขาก็พูดถูกนะ ที่นี่เรามีความท้าทายใหม่ และนี่ก็เป็นความท้าทายที่โหดหินมากๆ นี่คือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการฟุตบอล เพราะเราอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ชัดเจนว่านี่คือความท้าทายใหม่ และผมก็หวังว่าลูกทีมของผมทุกคนจะพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งนี้ด้วย ส่วนคำถามที่ว่าผมได้คุยกับมาคัส แรชฟอร์ดหรือยังกับที่เขาให้สัมภาษณ์ ผมยังไม่ได้คุยนะ มันเพิ่งจะเมื่อวานนี้ และผมก็ให้พวกเขาหยุดด้วย จากนั้นครับนักข่าวก็สอบถามต่อถึงอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดว่าจะยังได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมหรือเปล่า ซึ่งรูเบน อาโมริมก็ได้ตอบอ้อมๆถึงประเด็นนี้ว่า ผมอยากแค่ชนะและก็ช่วยทีมดีขึ้น ดังนั้นเราดีขึ้นได้กับมาคัส แรชฟอร์ดเช่นกัน มันเป็นเรื่องง่ายๆ เราพยายามทำสิ่งอื่นเพื่อผลักดันมาคัส แรชฟอร์ดไปถึงระดับที่ดีที่สุดของตัวเอง ซึ่งเขาเคยแสดงเห็นมาแล้วในอดีตสโมสรแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการความสามารถอันยิ่งใหญ่ และเขาก็มีความสามารถที่ยิ่งใหญ่ด้วย เราก็แค่ต้องให้เขามีพื้นฐานในการสร้างผลงานระดับสูงสุดออกมา แล้วผมก็โฟกัสกับเรื่องนี้ ผมอยากจะช่วยเหลือมาคัสนะ จากนั้นครับรูเบน อาโมริมก็ได้ย้ำต่อถึงอเลฮันโดร กานาโชและก็มาคัส แรชฟอร์ดว่าหากยังอยากจะลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องแสดงความพยายามออกมาให้เต็มที่ในตอนซ้อม ด้วยกับประเด็นนี้ครับรูเบน อาโมริมได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในตอนนี้บรรดานักเตะของเรากำลังฝึกซ้อมกันอยู่ ซึ่งเราคงต้องรอดูกันต่อไป วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีการฝึกซ้อม และอย่างที่ผมได้พูดไป พวกเขาคือนักเตะของเรา หากว่าพวกเขาปรับตัวเข้ากับการฝึกซ้อมได้ดี และก็มีส่วนร่วมกับเพื่อนร่วมทีม พวกเขาก็จะพร้อมลงเล่นให้กับเรา เราจะมาดูกันเมื่อการซ้อมเสร็จสิ้นลง ซึ่งผมก็คาดหวังว่านักเตะทุกคนจะเต็มที่ในทุกวัน เพื่อที่เราจะได้เห็นการหลังจบการซ้อม ส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะทำให้ห้องแต่งตัวของเราวุ่นวายขึ้นหรือไม่นั้น ผมคิดว่านักเตะของแมนยูไนเต็ดแต่ละคนค่อนข้างจะเรียบง่ายนะ พวกเขามุ่งมั่นทำงานของตัวเอง ทุกคนในทีมโฟกัสอยู่กับตัวเองเท่านั้น ผมเคยเป็นนักเตะมาก่อน และพวกเรานั้นก็มีความเห็นแก่ตัวกันนิดหน่อย ดังนั้นพวกเขาจึงมุ่งมั่นในงานของตัวเองเพื่อชิงตำแหน่งในทีม ดังนั้นผมจึงไม่คิดว่าเรื่องของมาคัสจะส่งผลกระทบใดๆต่อทีมของเราเลย ต่อเนื่องกับข่าวคราวของมาคัส แรชฟอร์ดอีกสักเล็กน้อยนะครับกับรายงานของฟลาบิซโอ โรมาโนภายหลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวย้ายทีมโดยทางโรมาโนนะครับก็เผยว่าจากข่าววงในที่เขาได้รับทราบมาก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คงต้องแยกทางกันกับกองหน้าลูกหม้ออย่างมาคัส แรชฟอร์ดครับและทางโรมาโนก็ยังเปิดเผยอีกนะครับว่าความฝันของแรชฟอร์ดคือการย้ายไปเล่นยังสเปนหากว่าสุดท้ายต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงๆครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของมานูเอล อูการ์เต้แดนกลางชาวอุรุกวัยครับที่กำลังโชว์ฟอร์มแกร่งขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหนึ่งในขุมกำลังหลักของทีมไปแล้วซึ่งเจ้าตัวครับออกมาเผยหน้าที่ของเขาที่ได้รับมอบหมายจากรูเบน อาโมริมกับบทบาทกองกลางตัวตัดเกมซึ่งเขายอมรับว่ากำลังมีความสุขกับฟอร์มการเล่นก่อนระบุเป้าหมายของทีมว่าต้องเล่นเพื่อแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องจบ4อันดับแรกให้ได้ครับด้วยกับเรื่องนี้มานูเอล อูการ์เต้ได้ให้สัมภาษณ์ว่า เกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเกมที่ดีที่สุดของผมหรือเปล่านั้นผมคิดว่าใช่นะมันเป็นเกมที่สวยงามและเมื่อพิจารณาถึงทีมที่เราเจอผมก็มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราเองก็มีความมั่นใจก่อนเกมนี้อยู่แล้วและก็มีความหวังด้วยแต่ผมคิดไปข้างหน้าและก็เตรียมตัวสำหรับเกมถัดไปในคืนวันพฤหัสบดีนี้แล้วหน้าที่ของผมในเกมกับแมนซิตี้คือการเอาลูกบอลกลับมาชนะบอลที่2เมื่อเราไม่มีบอลก็ต้องดันขึ้นกดดันพวกเขาและเมื่อผมมีบอลผมก็แค่ทำการจ่ายบอลแบบง่ายๆเพื่อดันทีมขึ้นไปข้างหน้าซึ่งเอาง่ายๆเลยนะหน้าที่หลักของผมก็คือการช่วยทีมให้มีโอกาสคว้าชัยชนะเพิ่มขึ้นนั่นแหละ และเมื่อพูดถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวแล้วมันก็ดีมากนี่เป็นโปรเจกต์ใหม่กับโค้ชคนใหม่และมันสำคัญมากสำหรับเราที่จะต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรแต่ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำเป็นต้องต่อสู้เพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าอย่างน้อยก็ต้องได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ใช่อยู่ในที่ที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้นี่คือเป้าหมายของเราแต่เราก็ต้องค่อยๆไปที่นั่นทีละขั้นทีละเล็กทีละน้อยเกมต่อเกมซึ่งผมเชื่อว่าคุณก็ได้เห็นแล้วว่าในเกมกับแมนซิตี้ว่าทีมของเราทำอะไรได้บ้างเรามีความมั่นใจแต่ก็มีความถ่อมตัวด้วยแต่ที่สำคัญเราต้องไม่ลืมว่าเราคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของแมนยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ 19 ธันวาคมหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ